สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะเออแนวทางใครที่ชอบเล่นเปิดโหม่งนะ อ่ะโดยปกติแล้วผมนั้นจะใช้กองหน้าคนนี้ฮะในการเปิดโหม่งนะ เออโอเค นั่นก็คือ เลวันดอฟสกี้นะ ร่างนี้ฮะ โอเคมาดูไส้ในกัน เออ การโหม่งอยู่ที่ แปดสิบแปด นะ ถ้าบวก boost ของโค้ชไปด้วยก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆนะ แต่ไม่ฮะนี่ฮะดูเนสฮะ ดูเนสนี่เมียมพอพร้อม skill โหม่งเลยนะ เออ ดูฮะ buff นี่อยู่แค่ แปดสิบห้า เองนะ บวก เออ boost ของโค้ชแล้วก็ boost เออเม็ด boost ด้วยนะ แต่เราจะทำให้ดีกว่านั้นนะ นั่นคือไม่ต้องใช้เท้าใช้หัวไปเลย เออ แล้วก็ reset เลย แล้วก็ มาอัพตรงนี้นะ นี่ อัพให้ตันเลยนะ อ่าดูเลยฮะ ตอนนี้แปดสิบแปดนะ ขึ้นมาเก้าสิบแล้ว ปึ๊บปึ๊บตันที่ยี่สิบนะ แล้วก็ ที่เหลือก็ไปใส่รองเท้านะ นี่บวกสอง เป็นยี่สิบทับสองไปเลย เออ ดูฮะเก้าสิบเจ็ดนะ แล้วก็ jumping เก้าสิบหก physical นี่เก้าสิบห้า แต่มันมีสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นนะ บวก boost ของโค้ชไปด้วยนะ เออ แล้วมาดูกันนะ ดูกันเลยฮะว่าของโหดแค่ไหนนะ ดูฮะโหม่งฮะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะ บวก boost โค้ชไปด้วยแล้วก็ boost เอ่อบวก เอ่อเม็ดอะไรนะเม็ด boost นะ ที่เขาแถมมาให้ เออ แล้วมาดูฮะ jumping นะ เออ เอาเรื่องนะร้อยกว่านะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยนะ แข็งเป๊กนะ แต่ว่าไอ้ลูกเท้านี่อย่าไปหวังพึ่งอะไรมากนะ พูดง่ายก็เอาแต่ลูกโหม่งอย่างเดียวนะ สายเปิดโหม่งคือต้องใช้หัวโหม่งกันนะ ผมไม่ใช้เท้าหรอกนะ มันก็พอเป็นแนวทางนะสำหรับสายโหม่งนะโอ้โหโหม่งร้อยกว่านี่ มันก็สุดยอดกันแล้วนะ เออ แต่เรื่อง speed นี่ก็ยังพอมีอยู่นะ บวก boost บวกอะไรแล้วก็ อยู่ที่แปดสิบสี่นะ speed ต้นแปดสิบสอง อืม ถือว่านะ เอาเรื่องนะ นี่ฮะ ก็มาดูเม็ด boost ตัวนี้เลย มันก็จะได้มาจากตรงนี้นะ เห็นไหม เป็น heading แล้วก็มี skill โหม่งด้วย บวกกันนะฮะ เออ stat บวก เอ่อโหม่งร้อยกว่าแล้วบวกกันนี่อืมไม่อยากจะคิด แล้วโอเค เราจะไปหน้างานกันเลยนะ ลงใน rank กันเลยนะ จะโหม่งได้หรือเปล่า โอเค ก็ พอสู้ได้อยู่นะ อืม เราก็มาจัดทีมกันนะ โอเค นิโคลนิโคลไม่ freeze เดี๋ยวขอจัดเซนเตอร์ก่อน โอเค ดี เค อาร์ ลงมา เออจะเอาใครมาแทนนิโคลโอเค ลูก้าโมดริชแล้วกันนะ เออก็ประมาณนี้อย่าไปจัดแท็กติกก่อน แท็กติกก็โรดี้ตั้งรับ แล้วก็ดูเนสได้อยู่ในตำแหน่งนะรักษาตำแหน่งไว้แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับก็จะมี ลูก้าโมดริชแล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอเคก็ ประมาณนี้นะ อืมเดี๋ยวขอไปส่องทีมก่อน โอ้โห ก็พอสู้ได้กันนะ อ่ะสู้แล้วกัน โอเคเริ่มเกมไปเลยแล้วก็สายโหม่งนะเน้นเปิดโหม่งนะ ในแผนนี้ก็จะเน้นโจมตีที่ริมเส้นนะฮะ อือหือเอาเรื่องฮะ โอ้ เอาเรื่องจ่ายมาลูกนี้ต้องเอาให้อยู่ อืมโชคดีนะที่ถูกเขาออกไป เขาเล่นสูงนะไม่ต่อบอลนะ โอเคให้ขึ้นหน้าไปเลยไม่ต่อบอล เปิดมาให้ดูเน้นหม่งชงได้ไหมฮะระดับหม่งร้อยกว่าโอเคหม่งได้อยู่แต่เพื่อนเราเก็บไม่ได้นะ ไปเก็บโต้กลับ อืมดักได้อยู่ฮะ โอ้โหเจอเกมลุกแบบนี้ อืม โอเคในเวลาโต้กลับ อาโน อืม ก็พยายามโจมตีที่ริมเส้นบ่อยๆนะ ขึ้นไปเลยฮะ จะให้ดูเนสหม่งชงให้เพื่อน โอเคหม่งชงได้อยู่ โอเค ออกข้างมาเปิดเลย ให้ดูเนสติดบล็อกเฉยฮะ เอ็มเป้ยังเก็บได้อยู่ มาที่อเล็กซานเดอร์อาโนอาโนโอเคหลุดมาได้โยนแล้วลูกนี้ เรียบร้อยฮะ มันจะไปเหลืออะไรฮะระดับหม่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะ อืมเรียบร้อยฮะคือว่าเข้าหัวเนี่ยเป็นเข้าแน่นอนนะถ้าเปิดแบบนี้นะ เริ่มเริ่มเริ่มออกฤทธิ์แล้วฮะลูกหม่งดูเนส เราก็พยายามหา จังหวะเปิดให้ให้ได้นะ พยายามสร้างจังหวะโอเคออกข้างมาเอ็มบัปเป้โอเคสวย ลูกนี้แต่เราจะสู้เออ จะสู้ได้ไหมเนี่ย ขอโยนโอ้โหนี่ติดบล็อกอยู่ อืมน่าจะฉลับนะ โอ้โหไปไม่ไปไม่ได้จริงๆนะเจอแบ็คเขาเนี่ย น่าจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะ โอเค ลูกสูตร โอ้คนยืนเรียงแถว ขอล้อปาดแน่นๆหน่อย เข้าหัวใครไหมโรดดี้ ไม่ตรงกรอบพันลูกนี้ โอเคให้เขาเล่นสั้นวิ่งไปดักก่อนเลย โอเควิ่งดักบอลก่อน ลูก้าโมดริชโอเคดักบอลได้อืมบอลลั่นออกข้างไปน่าเสียดาย เราก็เสียลูกทุ่มไปอะนะ อืม โอ้ยโอเค ดักได้ฮัลโหลดิโอ้ย อาจารย์เดวิดนะ เวนิซิอุสจูเนียร์โอเค ดักได้อยู่ วิ่งขึ้นนะวิ่งขึ้น โอ้โห พยายามต่อบอลนะ แทงเข้ากลางมาก่อนแล้วกัน ดูเนสออกข้างมา อืม เจอดักบอลอีกแล้ว ดูเนสก็ดักได้อยู่ อือโต้กลับเร็วอีกแล้ว โอเค ลูดิเกอร์ดักได้ อาโน แทงมาลูกนี้ เปเป้ไปได้ อือเจอบีบเร็วนะโรเบโตคาร์ลอส โอเค สวย เก็บโต้กลับฮะ ซองฮึมิน ออกข้างมา แทงมาลูกนี้ไม่ได้ฮะ เจอโนตัด แล้วไปเกมโต้กลับ เอ็มเปเป้ฮะ ดักฮะ พยายามดักทางไว้ก่อน จะไปทางไหน จะไปทางไหน จะจ่ายเหรอ นี่สวย ดักได้ฮะ เราไปเก็บโต้กลับเลย พยายามทำหนึ่งสองไว้ แทงมาลูกนี้ อือ เจอเขาดักนะ เราก็ดักได้เหมือนกัน เราไปเกมโต้กลับเลย จ่ายมาให้เลเซอร์อาโน แข็งไม่แข็ง แข็งไม่แข็ง เจโรโตคาร์ลอส อ้าว แบบนี้ ถ้าหลุดได้ก็หลุด อ้าว แบบนี้เรียบร้อยฮะ ไม่เหลือฮะ หม่งเข้าเสาสองไป นี่ เดวิดดูเนสนะ โอ้ ถ้าพูดตรงๆนะ เข้าหัวนี่คือเข้าเลยนะ อืม โชคดีด้วยก็อเล็กซานเดอร์อาโนแข็งด้วยนะ <laughs> เจอโรโตคาร์ลอสแล้วก็หลุดหน้ามาก็เรียบร้อยเลย
Two added minutes has been indicated.
ต่อวันนี้ก็จะเป็นเกมรับแล้วนะ โอเค อืม โอเค แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะ แล้วก็ได้ สองศูนย์ จากดูเนสนะ ลูกหม่งล้วนๆเลยนะ เรามาดูครึ่งที่สองต่อเลยดีกว่า อืม โอ้โห เจอ เจอเกมเร็วแล้ว พยายามออกข้างมาฮะ ซองฮึงมิน เราน่าจะจับทางเราได้แล้วนะ ดูทรง ซองฮึงมินนะ เอ้ย ซองฮึงมินไม่วิ่งขึ้นไปนะ บอลย้อนหลังน่าเสียดายฮะ แล้วเป็นเกมโต้กลับอีกแล้วฮะ โอ้ย อเล็กซานเดอร์อาโน โอเค บล็อกได้อยู่ สวย เกมโต้กลับ แอนมา ดูเนส ดูเนสไม่มีตัววิ่งแล้ว อืม โอเคฮะ ซองฮึงมิน โอ้โห เจอดักนะ แต่เรายังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ โอเค เราก็ได้เป็นลูกทุ่มอยู่ ทุ่มมา ซองฮึงมิน โอ้ย เอ็มบัปเป้ฮะ รอฮะ รอให้วิ่งขึ้นไปอยู่ อาโนวิ่งมาแล้ว โอ้โห ลูกนี้ให้แรงเกินไป ให้เปเป้จ่ายแรงเกิน โอเค ต้องลงมาดักบอลกันก่อน โอเค ดักบอลได้สวยฮะ ซองมิน อืมพยายามจะฝืนไปนะ เจอ pressing แย่งไปได้นะ
The
บอลอยู่ที่เอ็มเปเป้
forty-nine.
แถมลูกนี้ อืมต้องดักไว้ก่อนสวยฮะ โอเค ซองมิน อืมไปไม่ได้อีกแล้วนะ นี่ใช้ทำช้าไม่ได้เลยนะ พยายามดักบอลไว้ เวนิซูสไม่ให้เข้าขวา โอเคเขาส่งขึ้นหลัง จะยิงโอเค สวย ดักสวยให้ลูก้าโมดริช ไปเก็บโต้กลับ อือหือซองมิน หุบเข้าในไปนะ แต่ยังได้บอลอยู่ เจอเบียดอีกแล้วครับไม่มีเวลาให้คิดเลยฮะ โห ต้องเล่นเกมรับแน่นๆแล้วฮะช่วงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนหรือเปล่า ขอบล็อกไว้ก่อน โอเค สวยเตะทิ้งขึ้นมาก่อนนะ ดูเนส โอเค อืเกือบได้บอลนะ ซองมิน สวย แทงมาเจอดักหมดฮะ อืมเราก็แทงคืนไม่ได้เหมือนกันนะ อาโนแทงเข้ากลางมาโรดี้ โอ้เจอดักอีกแล้วฮะลวนฮะตอนนี้ เริ่มลวนแล้วพยายามจะไม่เสียประตูนะ ออกข้างมาอเล็กซานเดอร์อาโนโหอย่าบอกนะว่าโยนให้เวนิซุสจูเนียร์หืมเกือบเข้า อืมโชคดีที่ไม่ใช่สายโหม่งด้วยนะ เออเวนิซุสจูเนียร์
Substitution on the field.
ถ้าเป็นคนอื่นนี่น่าจะเรียบร้อย แล้ว
Number eight,
โอเค สไตล์เราไม่ต่อบอลแน่นอนนะ
Number seven,
โอเค เปลี่ยนซองมินออกแล้วเอาไทกะฮานากะลงมา
on the field, number fifteen, number twenty-three.
โอ้ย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 จะโดนหรือเปล่านี่ต้องเกมรับล้วนแล้ว โอเค ดักบอลได้อยู่ฮะโรดี้ ออกมาที่ไทกะ อืม เดี๋ยวช่วงนี้โอเคติดบล็อกอยู่ฮะเกมรับล้วนๆนะเหลือเวลาไม่กี่นาทีก็จะหมดเวลาแล้วนะ <laughs> แต่ว่าต้องรับแน่นๆแล้วช่วงนี้หอบแดกกันแล้ว โอเค ต้องเอาให้ได้ฮะ เอาเล่นบุกแล้วอืมโอเคหมกออกได้อยู่ แล้วไปเกมโต้กลับว่าเอ็มเป้ใช้ความเร็วที่มีอยู่วิ่งแล้วฮะ โอเค ดูเนสยกมือแล้ว ขอโยนให้ดูเนส โอ้โห เหมือนหม่งคืนหลังฮะ
Two added minutes has been indicated.
มันไม่ได้จังหวะด้วยนะ น่าเสียดายอยู่ไอ้ลูกนี้ โอเค ก็น่าจะจบแล้วนะดูทรง ทุ่มมาก็น่าจะ จบแล้วก็เรียบร้อยไปฮะ ก็ได้อย่างลูกโหม่ง ของดูเนสทั้งสองลูกเลยนะในเกมนี้นะ เออ โอเค แล้วก็บวกมาเป็นพันเจ็ดนะพยายามจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งให้ได้นะ ก็เอานะก็ประมาณนี้นะ ใครได้อยากลองไปใช้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะ เออ เผื่อจะหม่งเข้าหัวดีขึ้น ก็เอาละนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ